สวัสดีครับ พามาชมรอบรถเนาะ อ่ะมาเจอกับ312 D2 GC นะครับ ไม่ได้ล้างนะครับดูครับ เคอะหมดเลย ยังไม่ว่าง <laughs> ยังไม่ว่างจะได้ล้างนะมาล็อกรถให้ดูนะครับ ล็อกได้แต่ถ้าใครมีกุญแจแคทมานะครับ เปิดได้นะครับโอ้ ปัญจันเป็นอะไรเนาะ นี่ครับ เรียบร้อย ฝุ่นเครอะเลยนะครับ ดูถังน้ำมันยังดูไม่ได้เลยนะครับ จอดคู่กับคูโบต้านะครับคูโบต้า โอ้ คูโบต้า M7040 นะครับ เครอะสมควร <laughs> ก็เลอะๆด้วยกันทั้งคู่นะครับ แล้วก็ เจ้า360อยู่โน่นนะครับ ตัวนี้ปัจจันนะครับ โอ้เราไม่กล้าเข้าใกล้เนาะ อันตรายนะครับ โน่ เป็นอะไรไม่รู้ครับ ต่อเข้าไป ต่อเข้าไป ไป โอ้ โอ้ ซูมให้ดูใกล้ๆหน่อยครับ โอ้เร่งแล้วครับเร่งแล้วครับ เร่งแล้วครับ อ๋อ จัดไว้ครับ อ๋อ ไม่ขึ้นนะครับ เป็นยังไงไม่รู้เบรกไม่จับหรือไงไม่รู้ครับ นั่น เรามาจบกับตัวนี้เลยเนาะเราไม่มีเวลาได้ถ่ายให้ชมนานๆนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดติดตามช่องสอแสบสลักหักด้วยนะครับ สวัสดีครับ